ในช่วง Chris English Camp Game ของเราวันนี้เนี่ยนะครับ เรามีเกมมันๆ ที่เราเล่นกันใน English Camp ของเราที่จัดให้กับทั้งน้องๆ และพี่ๆ ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ เกมนี้จะมีชื่อว่า The English Parrot เป็นการทดสอบเรื่องราวของการฟัง การพูดตาม และดูสิครับว่าสิ่งที่ฟังและพูดตามนั้นจะแปลถูกหรือเปล่า ลองมาเล่นกันดูหน่อยไหมครับ ประโยคที่ 1 ผมจะพูดแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วคุณผู้ชมต้องพูดที่บ้านให้คนแถวบ้านนั้นเขาได้ยินเสียงไปด้วยนะครับ I came to the mall by cab. ไม่พูดอีกอะครับ มันนั่งมึนๆงงๆเนี่ยนะครับเหม่อมองไม่ได้ต้องเมาส์มอยไปกับผมด้วยนะครับ เออแถมให้หนึ่งรอบ I came to the mall by cab นะครับ พูดหรือยังครับ ถ้าคนที่บ้านได้ยินแล้วนะครับว่าพูดเสียงเป๊ะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Digital Sound Check by Ajarn Chris English Camp นั่นเองนั่นนะครับก็มีการเช็คเสียงกันแล้ว
Okay.
ดังนั้นต้องดูนะครับว่าพูดกันคมแล้วครบถ้วนหรือเปล่า ถ้าออกเสียงคมและครบถ้วน เราไปดูกันต่อสิครับว่าแปลว่าอะไร นะครับ อะไรนะฮะ มา the mall มาซื้อหมวกเหรอครับ นะครับ มาซื้อปูไม่ใช่นะครับคำตอบคือแต่แนว I came to the mall by cab ก็คือนั่งแท็กซี่มา the mall หรือมาห้างนั่นเองครับ ถ้า cap ก็จะเป็นสั้นๆ คือหมวกแก๊ปนะฮะ ถ้า crab ก็จะแปลว่าปูนะครับ ถ้า crap สั้นๆ ก็จะแปลว่าห่วยหรือขี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้า cab เป็นอีกหนึ่งคำของแท็กซี่นั่นเองครับถูกต้องไหมครับ ถ้าออกเสียงกันถูกและแปลถูกปุ๊บได้ 2 คะแนน ถ้าแปลผิดแต่ออกเสียงถูกได้ 1 คะแนน แต่ถ้าไม่ได้อะไรเลยก็ดูข้อต่อไปดีกว่าครับ ข้อต่อไปนะครับคือ I'm going to the bank to get a loan ไปครับ ได้ไหมได้ไหมอะไรนะ ให้หยวนอีกที I'm going to the bank to get a loan นะครับ ดังนั้นดูนะครับว่าตัวเองได้พูดกันครบและคมกันไหมนะครับ ถ้าพูดกันครบถ้วนทุกพยางค์และคมคือออกเสียงถูกเป๊ะ เราไปดูสิครับว่าคุณผู้ชมหรือคุณนักเรียนจะแปลว่าอะไรครับ อะไรนะ ไปธนาคารคนเดียวอ๋อนะครับผม หรืออะไรครับไปธนาคารได้คนเดียวไม่ต้องไปกับใครอ๋อก็ผิดสิครับคำตอบเนี่ยนะครับคือ I'm going to the bank to get a loan ก็จะแปลว่าจะไปธนาคารเพื่อไปขอกู้เงินนั่นเองครับ <laughs> get a loan ไม่ใช่ go alone นั่นเองครับ ถ้า go alone ไปคนเดียวครับ ถ้า get a loan ก็จะแปลว่าไปกู้เงินนะครับ
Okay.
ดังนั้นนะครับ ถ้าออกเสียงกันครบถ้วนและแปลถูกได้ 2 คะแนน ถ้าออกเสียงถูกแต่แปลผิดได้ 1 คะแนน ถ้าแปลถูกแต่ออกเสียงผิดมีด้วยเหรอ ก็ได้ 1 คะแนน แต่ถ้าไม่ได้อะไรเลยก็ 0 คะแนนไปข้อต่อไปครับ ข้อที่ 3 The lady had muscles with the man เป็นไงบ้างครับ ได้ครับ ตอนนี้หลายคนออกเสียงรอบนี้ให้แค่รอบเดียวนะครับ เพราะเวลาผมไปจัดแคมป์ไม่ว่าจะเป็นสำหรับน้องๆ เด็กมัธยม หรือนะครับพี่ๆ นักศึกษามหาวิทยาลัย หรือลุงๆ ป้าๆน้าๆอาๆที่เป็นพนักงานเนี่ยนะครับผมเรานะฮะก็จะพูดกันแค่รอบเดียวนะครับเวลาเราจัด English Camp ของเรา และคำตอบนะครับคือแต่แนว The lady had muscles with the man ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงมีกล้ามเหมือนผู้ชายนะครับ เพราะถ้าจะเป็นอย่างนั้นปุ๊บต้องเป็น the lady has muscles like the man ถ้าเป็น had เป็นอดีตก็ได้ครับ แต่นี่คือ had muscles with the man ก็คือ had ก็เป็นช่องสองของการกินได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องใช้ eat หรือ ate ใช้ had ก็ได้และ muscles ออกเสียงเหมือนกล้ามเนื้อเป๊ะๆนะครับ แต่จะเห็นได้นะครับว่า muscles คำนี้สะกดไม่เหมือนกับคำว่ากล้ามเนื้อก็คือหอยอะไรครับ หอยมะมะฮะมาเมียหอยแมลงภู่สิครับปะโทดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อกี้แปลกันถูกและออกเสียงกันได้หรือเปล่านะครับแถมอีกหนึ่งข้อสุดท้าย ประโยคสุดท้ายของเราในรอบนี้นะครับก็คือ The soldiers are in debt อีกทีละครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไปแคมป์กับผมเนี่ยไม่มีซ้ำนะฮะ The soldiers are in debt โอเคนะครับ ถ้าออกเสียงกันครบถ้วน แถมคมกริบก็คือเรื่องของเสียงแต่ละเสียงคมกริบกันแล้วเนี่ยนะครับ ประโยคนี้แปลว่าอะไร เรามาลองลุ้นกันดูนะครับ อะไรนะฮะ ทหารตายหมู่ ทหารตายกันทั้งหมด ทหารตายแล้วนะครับผมไม่ใช่นะครับคำตอบคือ the soldiers are in debt ก็จะแปลว่าทหารเป็นหนี้กันทั้งกองทัพเลยครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนนะครับ the soldiers ตัว D ออกเสียงเจอไม่ใช่ soldier นะครับ อันนั้นถั่วเหลืองนะครับ คุณครูสอนภาษาอังกฤษบางท่านที่ออกเสียงและสอนกันผิด และอยากจะดูนะครับว่า soldiers นะครับ czar S A R E เนี่ยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คำไหนเริ่มต้นด้วย A E I O U มันจะดึงเสียงก่อนหน้านั้นเข้ามาเชื่อม เช่น what's up ไม่มีใครพูด what's up come on come on ใช่ไหมครับอย่างนั้นเนี่ยนะครับ the soldiers are in นะฮะ are in ด้วยนะครับ เพราะว่า are ก็ไปเชื่อมกับตัว I ตัวนี้นะครับ are in แล้วก็อะไรนะครับ debt ผมพูดคำว่า debt ไหมอะไรนะ debt ตาจะเปียกนะครับคำนี้ silent b ครับหนี้สินคือ debt และอยู่ในสภาวะเป็นหนี้ต้องใช้ in debt นั่นเองเนี่ยนะครับนะฮะอย่างเช่นช่วงนี้พี่จักรบุ๋มก็เอาเป็นว่านะฮะมีดาราบางท่านนะครับ
Okay.
ช่วงนี้ก็เป็นหนี้ใช่ไหมครับ ก็จะต้องบอกว่า he is in debt นั่นเองครับ ไม่ใช่ he is dead ถ้า he is dead คือเขาตายแล้วกลับมาใช้หนี้ไม่ได้นะครับผมเนี่ยนะครับเจ๊ขายปูเจ๊ที่เขาขายของเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เงินคืนจะยิ่งเสียใจกันไปใหญ่นะครับ
Okay.
ดังนั้นนี่ก็คือนะครับตัวอย่างของเกมที่มีชื่อว่า The English Parrot นะครับนกแก้วภาษาอังกฤษเกมนี้หรือกิจกรรมนี้มีไว้ให้ดูว่าถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษเป็นประโยคเนี่ยนะครับ เราจะต้องตั้งใจฟังประโยคเลย แล้วก็พูดตามประโยคที่เราได้ยิน และสำคัญสุดคือพยายามออกเสียงให้ครบออกเสียงให้คม แล้วก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าประโยคภาษาอังกฤษที่เรากำลังพูดนั้นแปลว่าอะไร ดังนั้นเราจะบอกนะครับว่าพูดอังกฤษแล้วแปลไทยในจิตนั่นเองครับ แต่การที่เราให้แปลไทยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมานั่งส่งเสริมว่าต้องแปลไทยเป็นอังกฤษหรือแปลอังกฤษเป็นไทยนะครับ แต่ใน English Camp ของผมเนี่ยนะครับเราจะสอนกันเป็น IBE ก็คือ Interactive Bilingual Edutainment Interactive มีการโต้ตอบกันระหว่างครู หรือโค้ชนะครับที่เป็น bilingual native speakers ก็คือเจ้าของภาษาที่เป็น 2 ภาษาคือทั้งไทยก็ได้อังกฤษก็ดีเหมือนผมนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ interact ก็คือต้องมีการเคลื่อนไหวระหว่างกัน bilingual ก็คือเราจะเน้นเป็น 2 ภาษา เราไม่ได้อยากจะมาส่งเสริมว่าเด็กไทยจะต้องแบบเอาแต่ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะตอนนี้ปัญหาหนึ่งที่เราเจอคือเด็กไทยกลุ่มใหญ่ก็เอาภาษาไทยเราไม่ชอบภาษาอังกฤษ ปรากฏว่าเด็กไทยบางคนก็ไปเรียนนานาชาติ EP หรือ bilingual จนชอบภาษาอังกฤษ แล้วไม่ชอบภาษาไทย ก็เลยเจอปัญหาคือภาษาอังกฤษก็หลุดภาษาไทยก็ไม่สุด หรือภาษาไทยไม่แข็งแรง ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ ดังนั้นแคมป์เราจะส่งเสริมเรื่องของการเป็นคน 2 ภาษา เพราะ 2 ภาษาคือเราคิดเป็นภาพและแตกเป็น 2 ภาษา เรารู้สึกเป็นอารมณ์ แล้วเราแตกเป็น 2 ภาษาได้ แล้วก็แน่นอนครับ edutainment ก็คือ
Okay.
education บวกกับ entertainment เรียนไปด้วย แล้วก็บันเทิงกันไปด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายคือบรรเทาบรรลุนะครับ ก็คือบรรลุได้ความรู้ บรรเทาเนี่ยนะครับ ก็คือสร้างความมั่นใจ สร้างกำลังใจให้ผู้เรียนหรือผู้มาเข้าร่วม ได้เกิดแรงฮึกเหิมที่อยากจะเรียนและกล้าที่จะพูด และก็สร้างความบันเทิงก็คือมีรอยยิ้ม และก็สนุกสนานหัวเราะกันไปกับเกมของเราและอยากจะบอกนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ 11-12 เนี่ยนะครับไม่ใช่โทรสั่งพิซซ่านะครับ แต่ 11-12 พฤษภาคมนี้ เราจะมีการจัด Chris English Boot Camp เนี่ยนะครับสำหรับน้องๆวัยรุ่นที่กำลังจะเปิดเทอมเนี่ยนะครับในเทอมใหม่นี้ก่อนจะเปิดเทอมมากระตุ้นภาษาอังกฤษกันสักหน่อยดีกว่าไหมครับคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณน้าคุณป้าคุณอาปู่ย่าตายายชอบถามกันบ่อยนะครับมีจัดคลาสไหมมีจัดแคมป์ไหมนี่แหละครับนะฮะถามกันเนี่ยนะครับจัดแล้วนะครับดังนั้นช่วยกันนะครับส่งลูกหลานมาเรียนกับผมเยอะๆเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับถ้ามากัน 2 คนเนี่ยนะครับก็คือมีพี่น้องกันหรือจะเป็นเพื่อนบ้านกัน หรือว่านัดเจอกันกับคนที่จะมาสมัครเนี่ยแล้วก็มาสมัครร่วมกันเนี่ยเรามีส่วนลดพิเศษ special promotion ให้ด้วยนะครับดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาท่านไหนนะครับสนใจที่จะส่งลูกหลานมาเรียนภาษาอังกฤษกับผมเนี่ยนะครับ 11-12 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เช้าวันเสาร์ 11 จนถึงเย็นเย็นเย็นวันอาทิตย์ 12 เนี่ยนะครับก่อนช่วงเปิดเทอมเนี่ยนะครับเราจะมี Chris English Boot Camp แคมป์นี้นะครับน้องๆจะได้อะไรบ้างครับจะได้มาฝึกภาษาอังกฤษเรียนภาษาอังกฤษมาได้เพื่อนใหม่ แล้วก็มาสร้างกำลังใจ แล้วก็แน่นอนสร้างความกล้าที่จะอยากพูดภาษาอังกฤษ ความกระตือรือร้นที่อยากจะกลับไปฝึกภาษาอังกฤษต่อไปที่บ้าน เพราะผมพูดเสมอนะครับว่าเด็กไทยหรือพี่น้องชาวไทยที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆ ที่ไม่ได้ไปเมืองนอกหรือไม่ได้เรียนโรงเรียนนานาชาตินะครับร้อยละทั้งร้อยเนี่ยก็อาจจะร้อยละ 98 นะครับจะพูดกันเป็นเสียงเดียวนะครับว่าที่ได้ภาษาอังกฤษจากเมืองไทย ก็เป็นเพราะว่าตอนเด็กๆ ชอบภาษาอังกฤษ และที่ชอบภาษาอังกฤษ และอยากจะเรียนภาษาอังกฤษ และอยู่ใช้ชีวิตกับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า like English learn English และ live English ก็เป็นเพราะว่าไปเจอครูคนหนึ่งหรือไปเจอเนี่ยนะครับคลาสคลาสหนึ่งหรือไปเจอแคมป์แคมป์หนึ่งไปเจอฝรั่งคนหนึ่งหรือไปเมืองนอกนะครับสักเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็คือพูดง่ายๆคือว่ามันมีmoment หนึ่งในชีวิตนะครับที่มันมากระตุ้นให้ตัวเองนั้นมีการเปลี่ยน mindset จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่กลัวเกรงและเกลียดภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนเป็นกล้าและกระตือรือร้นที่อยากจะกลับมาเรียนและฝึกกันอย่างเต็มที่นั่นเองครับดังนั้นฝากไว้ด้วยนะครับกับ Chris English Boot Camp 11-12 พฤษภาคมนี้ โรงแรม Ibis นอนค้าง 1 คืนด้วยนะครับ อาหารครบ 4 มื้อ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการให้เป็น booklet นะฮะ ก็คือพวกบทเรียนทั้งหมดที่เราสอนกันในแคมป์ให้น้องๆกลับไปนั่งอ่านต่อที่บ้าน และยังจะมีลิงก์นะครับ ของคลิปของผมทั้งหมดเป็นร้อยๆคลิปเนี่ยนะครับ ส่งกลับไปให้คุณพ่อคุณแม่นั่งดูกันที่บ้านจนตาเปียกตาแฉะจนเบื่อหน้าผมไปเลยแต่อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ มาเจอกันก่อนนะครับผม